นี่นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ channel บอยกะไอซ์ วันนี้เรามาแข่ง Gymkhana เดี๋ยวพาไปเชิญเดินดู CBR 1000 CBR นี่ยังไม่ได้บอกราคานะ พาดูรอบคัน คนกำลังเริ่มมา อันนี้มีแข่ง มี test drive ด้วย ห้ามจับ ห้ามนั่ง รถสเปคแข่งนะครับ แต่สามารถใช้บนถนนได้ ราคา 8,700,000 บาท นี่ครับเขากำลังครูฝึกกำลังลองรถให้อยู่ นี่เป็นรอบ test drive รอบ9โมง ชุดแรกลงไปแล้ว แต่ผมลงไว้ 11โมงรอบ 11โมงผมลง ผมจะลองตัวเนี้ยตัว600 WR ตอนนี้ครูฝึกกำลัง warm รถให้อยู่ ใครจะลองตัวไหนก็เลือกเอา เดี๋ยวไปเจอกันตอน 11โมงตอนผมลองเลยแล้วกัน
ตัวนี้ CBR 600 RR นะคะ บอยมา test เทสอยู่คนเดียวทั้งสนาม
มันได้ ถ้ามันได้ในสนาม
แต่งมากกว่ารถ standard นั่นเองนะครับ อีกจุดหนึ่งครับสำหรับนักแข่ง Gymkhana วันนี้ในช่วงบ่าย ลองสังเกตของทั้งสองท่านนะ สายตาเรื่องการมองครับ เวลาเขาอยู่ในโค้งเนี่ยเขาจะมองล่วงหน้าเขาจะมองไปให้ไกลกว่าเดิมนะครับลองสังเกตดูครับคุณมุกเนี่ย แล้วชากที่สูงมากนะครับ ตอนนี้พื้นผิวถนนนะครับ พื้นผิวยางแล้วก็อุปสรรคต่างๆทางโค้งนะครับเขาจะแต่งความเร็วครับจะ change เกียร์จะเบรกนะครับสายตามอง เร่งครับ โอ้โห นิดเดียวนะครับ
ใครมาเตะกลวยพี่เราวะ เฮ้ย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 
สำหรับ คนต่อไปครับกองเชียร์ป๋าเอกกองเชียร์ป๋าเอกมีไหม โอ้โห กรรมการครับเล็งให้ดีครับเล็งให้ดี โอ้ CB 650 R นะครับไม่ใช่ปัญหา โอเคพลิ้วมากครับไหลมาก พลิกซ้ายปึ๊บ สังเกตว่าเลข8เนี่ยเป็นจุดที่เสียคะแนนกันบ่อยนะครับเพราะครูฝึกโหนขวามาแล้วโอ้โห โดนไปหนึ่งนะโดนไปหนึ่ง เวลาที่ได้ 38.33 นะครับ